Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft
และตรงนี้จะเป็นที่ดำน้ำดูปะการังนะครับโอ้ยน้ำใส
where the seasons flow. We met where the stars take their flight.
มากเลยนะครับ
Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze.
น้ำทะเลที่นี่สวยงามมาก ครับใสสะอาดเล
Love like an ocean rippling with ease.
ย
Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่หาดนพรัตน์ธาราแล้วนะครับ มาขึ้นเรือกันที่หาดนพรัตน์ธารา
และก่อนที่เราจะมาลงเรือเราได้ทำการจองเอาไว้ล่วงหน้า 3 วัน เป็นการเหมาเรืออยู่ประมาณ 2,200 บาท และราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากแล้วนะเพื่อนๆ
โช
เราได้ search หาตามโซเชียลหลายที่ก็มาได้ที่นี่
จิราภาผา
ถือว่าราคาไม่แพงมาก
ที่แรกที่เรือมาจอดก็คือถ้ำพระนางนะครับ ที่นี่ไปชมบรรยากาศว่าสวยงามแค่ไหนนะ เป็นยังไงนะ โอเคครับลองไปดู
และที่แรกที่เรามาเที่ยวนั่นก็คือหาดไร่เลนะครับ หาดไร่เลจะเป็นที่รู้จักกันในหมู่นักท่องเที่ยวที่ชอบกิจกรรมปีนหน้าผา
ท่องเที่ยวเยอะมันนะคุณนะ ท่องเที่ยวเยอะมันนะ
และหาดไร่เลจะแบ่งออกเป็น2ที่ นั่นก็คือหาดไร่เลฝั่งตะวันออก และหาดไร่เลฝั่งตะวันตก
ตรงนี้จะเป็นหาดไร่เลฝั่งตะวันออกนะครับ มีอยู่สองฝั่งนะตรงนี้ฝั่งตะวันออกกับตะวันตก บรรยากาศที่นี่ก็สวยงามนะ อ๋อในปีนเข้า ตรงนี้จะเป็นพิธีปีนหน้าผา นั่นนะเขาปีนหน้าผากันตรงนี้ปะ นี่จะเป็นที่ปีน หน้าผานะสำหรับฝรั่งปีนหน้าผา โอ้โห ปีนนะผม
โอเค hi hi.
นี่จะเป็นจุดปีนเขาของนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ มันจะสุดแค่นี้นะ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินกลับไปที่ถ้ำพระนางนะ ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น โอเคไปชมกัน มาแล้วนะครับตรงนี้ โอ้บรรยากาศสวยงามนะที่นี่โอ้บรรยากาศสวยนะปูนะ อ๋อตรงนี้จะมีจุดชมวิวกันเดี๋ยวขึ้นบนเขาจุดชมวิว ขึ้นไหม เออมีอยู่ขึ้นจุดชมวิวนิดนึง โอ้สวยว่ะตรงนี้ บรรยากาศดีว่ะ โอ้บรรยากาศสวยนั่งนี้นะ โอ้โหนอนเดิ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 นลอดอุโมงค์ไปเลยนะครับตรงนี้ โอ้โห บรรยากาศดีมากนะครับ และตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวทางขึ้นจุดชมวิวนะ ตรงนี้ นะฝรั่งขึ้นไปกันนะ เนี่ยทางขึ้นจุดชมวิวแต่เดี๋ยวเราไปที่ถ้ำพระนางก่อนเดี๋ยวค่อยมาขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ยทางขึ้นแต่ว่าอันตรายเนาะ อันตรายไหมทางขึ้น
โอ้หมอคุณได้ไหม
เออ น้องนั่งรอได้ปะ ขึ้น ถนนเทพื้นปูนให้เดินอย่างสบายเลยนะแล้วก็บรรยากาศสวยงาม อยู่ริมหน้าผาเลย โอ้โหสวยงามมาก บรรยากาศร่มรื่น มุมนี้ก็สวย โอ้แต่ว่าบรรยากาศสวยนะ ทางเดินสวยจริงฮะ ทางเดินสวยเลย ทางเดินสวยนะ โอ้ถึงแล้วครับ โอ้โห นี่ก็ถือว่าสวยงามนะ อาร์ตนะ เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับเพื่อนๆถ้ำพระนาง
และที่นี่นอกจากจะเป็นจุดปีนหน้าผาที่ขึ้นชื่อแล้ว ยังมีชายหาดที่สวยงามและยังได้ชื่อว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกที่หนึ่งด้วย
นี่ก็จะมีนักปีนเขาด้วยนะ มีบริการปีนเขาด้วย และตรงนี้เราก็จะมาหยุดเล่นน้ำแล้วก็ชมบรรยากาศที่นี่นะสวยงามครับที่นี่ น้ำใสมากครับที่นี่ โอ้น้ำใสนะ ปลากันนะ มีลูกปลาด้วยเพื่อนๆโอ้โห ปลาเล็กๆน้อยๆ มายัง
เอาอย่างกัน
ทอดอยู่ ออกจากถ้ำพระนางแล้วนะครับ ไปที่อื่นกันต่อไม่รู้จะไปที่ไหนนะเดี๋ยวไปดูว่าไปที่ไหน แต่นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับวันนี้ เต็มชายหาดเลย นักท่องเที่ยวโอ้ เรือมา โอ้โห นักท่องเที่ยวเพียบเลยวันนี้ ถามไกลแล้วนะครับ กำลังจะออกเดินทางตอนนี้ก็จะไปที่เกาะไก่นะ
อ๋อนี่ก็น้ำเพชรนี่
ไปเล่นน้ำดูปะการังไปดำน้ำดูปะการังด้วยโอเคครับ
อ๋อมาที่ รางวัลได้
ได้รถที่เกาะไก่ อ่ะโอเค
ช่องนี้ถึงไปช่องนู้นใช่ไหม
ครับแต่ปกติมันจะแวกมาถ้ำโกมาเกาะไก่ด้วย
อืม
โอเคสวยงามมากครับตรงนี้และตรงนี้จะเป็นที่ดำน้ำดูปะการังนะครับโอ้ยน้ำใสมากเลยนะครับ น้ำใสไหลเย็นเลยโอ้โห
ไอ้ข้างใต้ใกล้กัน
โอ้โหน้ำใส โอ้โห น้ำใสมาก
ไม่ใช่แล้วก็
โอ้ปลาตัวเลยผมอ่ะโอ้นั่นมีปลาหลายตัวเลยว่ะ
ได้
นั่นปลามาเต็มหมดเลยนะ ฮะ
ถ้าผมจะ
เธอเหรอ
จะคืนน้ำกินเราไว้
โอ้โห ปลาอย่างสวยเลยเนาะ สวยอย่างแรงเลย น้ำใสโอ้ปลาตัวใหญ่กันเนาะ
อ่ะลอยลูกอ่ะ
ปลาตัวใหญ่เลย
ลอยอ่ะมันลอยลูกมันลอ้ย
โอ ยสวยมากเลยครับที่นี่ สวยงามมาก
อ้าวแล้วมันลอย
ผม สวยนะผมนะ
เออ
โอ้โห น้ำใสคลิปเลย โอ้โห
อ้าวถ่ายรูปนี่ อ่ะก็ว่ายไปเลยว่ายไปนะ
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?
Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently, just glad that I can be, yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on a screen. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, yeah.
และอีกที่ที่เรามากันนะครับก็คือทะเลแหวกครับออกจากเกาะไก่ก็มาที่ทะเลแหวกเลยนะครับ คนเยอะมากนะทะเลแหวก ทะเลแหวกฝรั่งเยอะมากเลยนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย มาถึงแล้วนะครับทะเลแหวกโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับวันนี้ โอ้โห ลงมาชมบรรยากาศบนทะเลแหวกกันนะครับ ตรงนี้สวยงามมากนะ นักท่องเที่ยวก็เยอะ หาดทรายนี่ขาวสวยเลย โอ้ย ดูนักท่องเที่ยว นี่จะเป็นทะเลแหวก โอ้ย น้ำทะเลที่นี่สวยงามมากนะครับ โอ้โห ใสมาก โอ้ย น้ำก็ใส โอ้ น้ำใสนะ น้ำใส ด้านบนนี้ก็จะมีร้านค้าขายเครื่องดื่มนะ ขายอาหาร ออกเดินทางกันต่อครับ ไปที่เกาะปอดะนะ ออกจากทะเลแหวก วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ Amazing มากเลย มาถึงแล้วนะครับเกาะปอดะ โอ้โห หาดทรายสวย โอ้ที่นี่ก็สวยงามนะครับหาดทรายสวยงามมาก เกาะปอดะโอ้โหสวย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  สวยมากเลย
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come?
โอ้ยบรรยากาศภายในเกาะที่นี่ก็กว้างขวางนะเพื่อนๆ โอ้โห สวยงามนะ ดูบรรยากาศน่าร่มรื่นสวยงามมากเลย โอ้โห น้ำทะเลก็ใสสะอาด โอ้โห สวยมากๆเลยที่นี่ นี้จะมีบริการร้านอาหารด้วยนะ แล้วก็ห้องน้ำ ร้านอาหาร แล้วก็มี มานั่งกินข้าวกันที่ตรงนี้ โอเคเลย สวยงามมากนะที่นี่ ที่เกาะนี้เป็นเกาะที่ใหญ่มากนะเพื่อนๆดูแล้วน่าจะใหญ่พอสมควรนะ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่น มีร้านอาหารให้ด้วย โอ้โห สวยงามนะ โอ้โห สวยจริงๆนะ น้ำทะเลเขียว โอ้โห สวยงามครับ
Too old for my hometown. Went to bed and knew. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on a screen. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in Imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come
ด้วยนะตรงนี้ อำแพท กราเปอร์อาบน้ำทั้งวันเลยวันนี้ พอนะยัง โอเคครับเที่ยวสี่เกาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับ ถือว่าสวยงามนะ ที่นี่ โอ้โห